แพทย์เตือนใครตดเหม็นเสี่ยงมองไม่เห็นในอนาคต ดร.แอนโทนี ยูน ศัลยแพทย์จากมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้แบ่งปันภูมิปัญญาความรู้ทางการแพทย์ หลังจากได้ตอบคำถามของผู้ใช้โซเชียลมีเดียรายหนึ่ง ที่อ้างว่าเคยผายลมอย่างหนักจนตาบอดชั่วคราวไป สาม นาที โดยทางด้านดร.แอนโทนี อธิบายเกี่ยวกับมหัศจรรย์ของตด ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเหม็นๆที่สร้างความเสียหายแก่จมูกเท่านั้น แต่หากตดที่คุณผายออกมานั้นมีกลิ่นที่ฉุนมาก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีปริมาณไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เรียกว่าก๊าซไข่เน่าจำนวนมากเกินไปจากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์มีประสิทธิภาพในการลดความดันโลหิต ถ้ากลิ่นตดที่มีความสามารถลดความดันโลหิตลอยไปกระทบกับดวงตา ก็อาจจะทำให้หลอดเลือดจอประสาทตาส่วนกลางเป็นอันตรายได้ ซึ่งในทางทฤษฎีก็อาจจะทำให้คุณตาบอดได้นั่นเอง นอกจากนี้ดร.การันจารันยังอธิบายถึงค่าเฉลี่ยของมนุษย์ควรผายลมประมาณ สิบสี่ ครั้งต่อวัน ซึ่งหากภายในหนึ่งวันผายลมมากกว่า ยี่สิบสาม ครั้ง นั่นก็ถือว่าร่างกายผิดปกติ